โอ้สงสัยเพิ่นหิวนมเนี่ยบ่ให้เพิ่นบ่ยอมมา เพิ่นนี่ได้กินนมแล้วฟ้าวแล่นแล้วบัดนี้เอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างโอ้สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเอา สวัสดีครับก่อน ครับ ครับครับคนรอคนรอตามลงเขาเนาะ ภูเขาด้วยนี่เอาครับ ครับ ครับอุ้ย มาเราจะกลับไปขอมะพร้าวกับผู้อ้วนอีกนะ ว่าผู้อ้วนปอกเสร็จหรือยัง ว่าผู้อ้วนปอกมะพร้าวเสร็จยัง มา สาวน้อยได้กินมะพร้าวเฮ้ย หอม ดูตามตูดได้กินมะพร้าวเฮ้ยประเด็น
ไม่ยอมมาเลย
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว มา มาแล้วพี่ มาเดี๋ยวมะพร้าวเลยลูก เดี๋ยวมะพร้าวให้คุณแม่กินด้วยมา
ดูคุณแม่กับพี่เดือน หยอกกัน
ตามกินมะพร้าว
ไปดิพวกว่านปอกให้หนูมิ่งเลยแล้ว เล่นเล่นมิ่งเล่น
ดูที่ฟองนี้ ตั้งหลักแล้ว
หาพี่บนคลองอ่ะ
มา
มิ่ง ดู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 
เดินตามกลิ่นมะพร้าว จับมือเด้อ
ไม่อย่างมิ่งประกัง5 เมตรเอ้ยประ ไม่กล้าหางแม่เหรอฮะ
มาจับมือยัง
ว่าสลัดแล้ว
จับมือยัง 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 มา มาจับมือยัง มาว่าไปจับไปก่อนแล้วนี่มันไปด้วยแล้ว นี่กลับบ่ นี่กลับหาแม่บ่ เอาผู้ว่าเราตบมือดิผู้ว่า ตบมือดิ มาอย่ามาใกล้พี่ปกครองว่าพี่ปกครองสิโยนไม้มานี่
โอ้ดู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 
จับแล้วโอ้โหลมแรงมาก กลัวครับ ลมแรงมาก ลมแรงครับวันนี้เบิ้งไม่ยอมไปเลย มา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  พี่ โอ้เบิ้งคุณสิถามไปทางไหนลงเยอะ
เหียงคือหันหน้าใส่ปีบนข้อแบบนั้นมิ่ง
มา
อุ้ยลมแรงจังเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ยอมมาเลยว่ะ ไปเอาบอกเอากับผู้ว่าเดี๋ยวนี้ พาไปเอามะพร้าวให้แม่มาเอาขึ้นแม่กินด้วยมาเร็ว
ไม่ยอมไปสร้างหน่อย <laughs>
ฝาก
โอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
กันหนาวบ่ ไอ้ผ้าพันคองามแท้คุณยาย
ขอขอบคุณแม่ FC ที่ฝากมาให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่มีความสุขความเจริญเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้า
ไอ้ต้นให้กินแล้วยังบ่นั่นไหนมึงนี่เนาะ มาเร็ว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 เดี๋ยวมิ มาเร็วเร็วเร็วมา
ไปเลย
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ไปบ่มา
ตามเลย
เอา ที่อยากรู้ๆเลยบัดเนี้ย
ไปนะเพื่อนบอก ไปดูผู้ว่านี้ทำ
ยังห่างอีกหน่อยอยู่
ไปกันเด้อมาเอาไปไม่เก็บไปเลย ไปเลย
มิ่งสิกลับไปหาแม่แล้ว
กลับบ้านเหรอ
<laughs>
ไปแล้ว ไปแล้วกลับอีกแล้วเอา มาไปเอาบักพร้าวมาพี่ มา มาเร็วเข้า
ไปเจียวกันแล้วว่าสิไปหาพ่ออ้วน แข่งวิ่งกันเหรอเมื่อกี้ หาวิ่ง แข่งวิ่งกันเหรอเมื่อกี้นี่ ฮะ
ตกใจเสียงรถนะ
ก็แค่เสียงรถ
ตกใจเสียงรถแล่นกลับนี่
แข่งวิ่งกับพ่อเปาเหรอวิ่งเมื่อกี้
ไอ้เลยรับน้อยเอ้ย มึงจะอะไรไร
มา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  มา มานั่น
ไปอีกไหม ไม่ไป โอ้ไปหรอกค่ะโอ้หาแม่ดีกว่าหาแม่อีกแล้ว โอ้ย
เดี๋ยว เออเอาพี่ ไป
มึงงั้นเหยียบว่านั่น
เอาไปเลยวะเอาพี่ มา เบิ่งคิดถึงแม่ครับ หิวนมบ่ เอา ยางไปทางไหน
กินนม
หิวนมปุ่นนมไปทางปุ่น มา โอ้ไม่ต้องมา มาสิไปไหน
ไปเล่นกับพี่ดาว ผมอยากไปเล่นกับลูกพี่ครับ
ใช่หรือ จะมาไหมจะพาไปเอามะพร้าวมาให้คุณเนี่ย มาเร็วเร็วเร็ว
ช้างน้อยเติมพลังอยู่นะคะตอนนี้ ช้างน้อยเติมพลังก่อนนะคะ
เติมพลังแล้ว เสียว่าคุณเนี่ย กินแบบย่างฟินอ่ะรับตาพร้อมอ่ะ รับตาพร้อม ฟินแห้งวะ
ใช่ป่ะคุณแม่
คุณแม่เสียอยู่แล้วแต่ว่าคุณเบิ่งคุณลูกเบิ่ง คุณลูก
อย่างแม่ <laughs> อย่ามาทายฉันนะสิ
ไปใช้ลูกฉันบุญมาจันฉันอ้วน
ฉันเขิน
เขินเขินเขิน
เพิ่นน่ะลูกชายเพิ่นดูดนม ดูดนมคุณแม่
ทาดูดไหมเบิ่งทาดูด ดูท่าดู
ดูค่อยๆแน่ล่ะแม่เจ็บนมบ่
ห่าวนมห่าวนม ปั๊มนมออกก่อนเวลาเมียห่าวนมเมียซื้อห้องเอิ้น อิ่มแล้ว เบิ่งขี้ปูอะ ป้าเข้าไปเอาข้าว
หาป้าอ้วนปะ หาป้าอ้วนปะ
ไปอีกกับบ่น้อนี่ แต่ว่ากินนมแล้วอาจจะไปอยู่ เพราะว่าอิ่มแล้ว ไม่เจ็บมาไหม ถ้ามาทางพี่แม่ถ้าลาเขาไปยังได้ปลาไหมไปไม่เจ็บวิ่งของหน้าเลย
<laughs> โอ้สงสัยเพิ่นหิวนมเนี่ยบ่ให้เพิ่นบ่ยอมมา เพิ่นนี่ได้กินนมแล้วฟ้าวแล่นแล้วบัดนี้เอ้ย
มาแล้ว
<laughs>
ครับก่อน
ครับ
รอ
ครับ
รอ
ครับ ครับรอครับรอ
ลง ลง
ครับครับรอ
อย่าให้อย่าลงลง
ครับรอ
ลง
ครับ
ครับรอก่อนครับรอ
ครับรอทำไงครับรอทำไงลูก
ครับรอก่อนครับรอ
ครับรอทำไง
ครับรอ ครับรอ
เอา ไหม
เจ็บเลยวะ
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บเออใช่บอกมันเจ็บเจ็บพ่อ
เหยียบน้ำ เหยียบน้ำเหยียบ
กูมึงแบบนี้เลย
เหยียบน้ำวิ่งเหยียบก่อนเดี๋ยวไป ฮะ มาตอนนี้เราก็ได้มะพร้าวให้มิ่งแล้วพามิ่งมะพร้าว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ
นี่แหม่นี่สอนแหม่ มันเขามาอะไรอยู่บ่จังหวะคืออะไรมัน